สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวงแล้วย้อนดูตัว เนื้อคู่ออกแบบได้ หมอลักษณ์ฟันธง จูงมือกันรวย คลิปนี้นะคะ มาดูคำทำนายที่น่าสนใจ จากโหรฟันธง อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ ซึ่งได้จับคู่หกราศีเด่นๆ ที่จับคู่กันแล้ว จะจูงมือกันรวย ดีสุดๆไปเลยล่ะค่ะ จะมีราศีไหนบ้างนั้น ตามแอดมินมาชมกันได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่คู่แรกเลยค่ะ ชาวราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม กับราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม เป็นคนฉลาด มีไหวพริบ ชอบเรียนรู้พัฒนาตัวเอง คิดเร็วทำเร็ว บางครั้งใจร้อน แต่ยังมีความมุ่งมั่นไม่เปลี่ยนใจง่าย ชอบเดินทาง ท่องเที่ยวและผจญภัยนะคะ รูปร่างลักษณะจะเป็นคนรูปร่างสันทัด หน้าผากกว้าง จมูกโด่ง หน้ารูปไข่ ผิวสองสี ค่อนไปทางขาวเหลืองด้วยล่ะค่ะ มาต่อกันที่คู่ที่สองเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน กับราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ เป็นคนที่มีนิสัยตรงไปตรงมา เด็ดขาด กล้าหาญ ขยันขันแข็ง แต่บางครั้งก็เจ้าอารมณ์ เป็นคนรักอิสระ ชอบเรียนรู้ เป็นตัวของตัวเอง พร้อมลุย ทั้งสองราศีนี้ สุกปากหวาน อังคารรับเอา และยังเป็นดาวคู่มิตร จึงทำให้มีนิสัยหลายๆอย่าง เข้ากันได้ดีมากเลยล่ะค่ะ รูปร่างลักษณะ เป็นคนรูปร่างสันทัด ดูทะมัดทะแมง ผิวสองสี แววตาเด็ดเดี่ยวและจริงจังค่ะ มาปิดท้ายกันที่คู่ราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน กับชาวราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรเร็ว ตัดสินใจเร็ว เชื่อคนยาก จับผิดคนเก่ง เป็นคนรักพวกพ้อง คิดใหญ่ทำใหญ่ ไม่อยู่นิ่ง พูดเสียงดัง โกรธง่าย และหายเร็วค่ะ รูปร่างลักษณะโดยทั่วไปมักมีผิวคล้ำ รูปร่างสูงใหญ่ หน้าผากกว้าง ตาโต และผมบางนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของจับคู่ หก ราศีที่ถ้าได้คู่กันจะจูงมือกันรวยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ